โอ้ยวันนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันครับ ประดิษฐ์บริการครับ มากับพ่อนงครับ
เอาเพิ่นเบิดเลย
แม่นพยายามพี่ยามเนาะ
เงียบแท้เอ้า
อืมอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจ้าของเฮียน
ไผโอ้เด็กบอก
โอ
โอ้เพิ่นเพิ่นอันนั้นตัวนั้นเพิ่นถมดินใหม่ต้นนี่
้ ขับรถ
เจอเจอครับเจอครับท่านครูบาอาจารย์
เฮ้ยครับ
<laughs> ก็ดีแท้เอาพุ่นมาแต่ยามใดน่ะ
ฮะ
มาแต่งไหน
ก็ไปส่งลูกเพิ่น
เจ้
ไปส่งลูกกันไปอันสิบเลี้ยง
อ่า
ไปจุดจบอันอีแม่
ไผ ฮะ
จุดจบ งาเขา
โอ้
พี่นั่งไงผมนะ
อืม
โอ้
เป็นจะไง
จ้ะ
อ๋อนั่งนั่งนั่งเจ้าของเฮียนพอนั่งก่อนเดี๋ยวยืนคือกัน
ต้องบอกไปไหมว่า เวทผมก็เยอะขนาด
เชิญครับเชิญครับ
นิ้วเก่าสิเนี่ย
เออ
เอาหิวของก็คือหาหนูหาหนีกินตัว
นี่ละ
โอ้
ว่าก็ใส่ได้ใส่สุดทหารสุดไล่พังแต่
เอา
เอ้า
บ่มีอย่างใด
กระสุดให้เต็มมือเช้านี่ไหม
ก็เป็นทหารนักเก่าเลย
เต้ทหารเก่าตีนี่ปา
อืมอืมทหารเก่าเลย
ด
ทหารอากาศขาดรักพระนองอด
เอื้อน
ส่วน
รออยู่พิน
ไปได้วัดท่านเอายัง
เออแต่ขับเครื่องบินกับพี่เอาไหม
เอา
เว้ย
เอาแต่ว่าไอ้กูสิมา
มา
โอ้
บ่
ก็ชีวิตข้ามเขาเจ้าให้เอาส่วง
เออ
จะเป็นไงให้
เออ
เขาตัวหาเนี่ยเรารับ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
แล้วนี่เราว่าหันมาท่าน
อืม
แล้วมาเคยบอกเขาว่าท่าน
อืม
คุยกันมาหันเดี๋ยว
โอเคคุยกัน
พากันคุยกันเรื่องอย่าง มาหากัน
ไอ้มัน ที่อยากไปหาเราไอ้เราอยู่ไปใส่ปลาบุกเล็ก
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อืม
ไปใส่ปลาไหม
อืม
อ๋อ
เอาใส่บ้านเยี่ยม
อ๋อ
เอาเอามือรุ่นละ
อืม
เออนั่นจะไปหาแล้วคุณหลัก
อืม เจ้าเจ้าเจ้าเหาะเราไป
ไป
เหาะเราไป
เราไปทำเบาเบา
มาท่านบอกเรา นี่
ตายใจเขา
เออแต่ว่าเขามาเล่นบางหัว
ไม่ถึงนะ
อืม
ไม่มีไหม
ในในใจก็อยากว่าว่าเขาเศร้าร่ำแน่แล้วก็อยากได้ของทุนน้ำเขา
เนี่ย
ที่มาต่อราคาว่าจาก ว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
เอาเขามาแล้วมันสุดๆๆถามเลย
ก็อย่าง
เออจะมาสุดๆ
อยากได้อะไร
บอกกันมาเมื่อนี้
ๆเออมา
จะซื้อหยัง
เดี๋ยวคือของ
ก็ยังว่ามีกล่องเดียวบ่ขาย
เนี่ย
มันเป็นคือของปลาปลาดิ
นะ
มันมีของคือของปลาปลาหลายของเนี่ย
ว่ามันคือของว่าปลาได้ไหมน่ะของ
เออ
เออ
ถ้ำ
กล่องท่อมกับกล่องอันเดียว
เออ
เออ
เมียข่อยก็ซื้อกล่องบ่ขายจักอัน
โอ้ย
เออเออ
เอาแล้วจัด
เออ
แม่แม่
แล้วก็แล้วมันตัว
แม่ก็ซื้อของ
อ่า
เออบ่ขายบ่ขายจักกล่อง
เลยบ่ขาย บ่ขายของ
เออ
ของนี้ก็บ่ขาย
เออ
กองตามตุ้มตุ้มต้มหนึ่งก็บ่ขาย
บ่ขาย
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งมาให้ดอกมีอยู่บ้านลาดเขาเจ้ามันกล่องอัน
เออ เอาไหน
หน้าแตก
เอ้า
กล่องดีๆอยู่แต่ว่าหน้ามันแตกไหมพ่อ
อืม
โอ้เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนเออเปลี่ยนน้ำได้
ก็เฮาไปเปลี่ยนแต่หน้าซั่นเนาะ
เอ้าเจ้า
กล่องท่อมแหม
กองกองกองผู้ใด
อันอันอย่างนี้หลายคนไปหลายหลาย
อืม
มันจะว่าให้กูเด้อมันจะว่า
อืม
บ่บ่ได้ว่าดอกเขา
เด้อ
ว่าเขาว่าสิไปซื้อแล้วเขาไปเบิ่งแล้ว เขาว่าเพิ่นว่าแพง เขาเลยบ่เอาแต่ว่าสิไปถามเบิ่งว่าเท่าใดก็สิรายงานว่าซ้ำนี้พี่จะซื้อได้บ่จังซี่นะ
อืม
ถ้าซื้อได้ก็มาเอาถ้าซื้อบ่ได้ก็แล้ว
อันรู้จักมื้อนี้เอามื้อนี้เลย
อืม
ว่าเขาไปหารับจ้างแค่ไปเคียร์ผู้ที่ไปรู้จักนำผู้ใดเนาะ
เจ้
เขาไปหาซึ่งกันอยู่
เออ
เออโอ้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 
เออ แถวนี้เขาหาซึ่งกันเบิด
เอาเจ้
อืมเออ
เออ
เออเสื่องมัดมือมื้อนี้
หาซึ่งเบิดมือเบิดคำเนี่ย
อันนี้เว้นเสื่องมื้อละห้าร้อยพุ่นเด้อ
อืม
โอ้คือราคาแต่ว่า
บ่
<laughs>
ลูกพ่อไปบ่ไปว่าซาเลยเนาะ
เอ้า
นี่ห้างกล่อง
เอ้ยไม่แยกแต่ไกลตัวเข้าไปในมุ้งจะเห็นมุ้งบ่ขาวๆนั่น
เปิดแล้ว
<laughs>
เข้าไปนั่นซัวออกมานี่คนบ่ป่วยกับแพ้ป่วย
เป็นหยังมันร้อน
มันร้อนมันอากาศเปลี่ยน้ครับ
เอ ย ครับพี่น้องครับมื้อนี้มา มา มายามอ้ายชายนำมาถามข่าวนำ
พี่เจ็บตัวจำเรียกกระต่ายเลย
อืม
ไปยังโกรธแล้วว่ะ
ฮะ
พี่เจ็บ
เรา
มา
ตัวจำเรียกกระต่าย
อยู่ในถือยาเพิ่นน่ะ
อืมอืมอืม
ปา
โอ้ ปานนั้นติ
ตายตัว
ก็ต้องเป็นยังไงนะ
อืม
เดือนนึงต้องไปตรวจเลือด
อืม โอ
อืม
้
ทุกเดือน
โอ้ย
แล้ว
ปะโต้
บ่เหลือเลยครับ
ในหม้อซุ่มในหม้อเขาเจ้ามาตรวจซุ่ม
อืม
เรียนหมอในหม้อ
เราต้อง
อืม
เขาจะมาตรวจให้
เคมีเพิ่นน่ะนะ
คือ
กึบแต่ละคำว่ากึบคือ
โอ
พื้นที่บ้านลานนา
มัน้ต้านมาได้
โอ้
เพียงนี่เป็นพื้นที่สีแดงสำหรับสารเคมี
ว้าว
ในจังหวัดขอนแก่นแม่นครับ
ตัวนี้เลย โอ้ยโอ้ยไปใช่ไหมไปดูแล้วเด้อบัดนี้
อืม
ไอ้ตัวน้ำตามน้ำตามมัน
เดี๋ยวนี้ไอ้โกบ่ปลูกอ่ะ
เออ
ปีนี้เพิ่นบ่ปลูกตัวเสียโข เพราะว่าเพิ่นรวยเพิ่นเลยเซาปลูก
เออ ว่ามันไปกับมันไอ้เล่นบ่ปลูกบ่เห็นไปยิงหนู
อืม
แม่น
เอาคือตัวคือบ่ปลูกโอ้
อืม
มื้อเช้าเราไป
ป่า
อืม
ตึงแหแต่เช้าๆพุ่นบ่แม่นเราได้ปลาบักหลายหนึง
เนี่ยไปละ คนจิตตายเด้
อ๋อทำพ่อทำพ่อสีเขียวโย่งโย่งแล้วแม่
มื้อเช้า
อืม
ตะกี้ตัวยำอย่างเด้มันกินเด้
อืม
เดี๋ยวตัวนั่งอันถ้ายิงปลาอยู่สิแม่พ่อ
โอ
โอ้
ตากแดด
้ <laughs>
โอ้
มันเลยเขียว
อืม
เอาจั่งใดไอ้สวน
ฮะ
เราบ่ขายให้แล้ว
เอาบ่ขายแล้วก็ถามมึงกล่องตัว
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ต้องถ่าเสียเวลา
ฮะ เอาเสียเวลากะ
ถ้าถ้าบ่ขายกองให้
เออ
ให้รับแล้ว
ให้ล่ำให้ฟัง
เออ
เออแก้เคล็ด
เดี๋ยวจะกำกัน
เออ อืมอืมแก้เคล็ดเลยบัดนี้แก้เคล็ด
ให้ล่ำตอนนึง ที่เป็นสันหรือเป็นเงาก็ได้
เออ <laughs> มาบัดเสียเที่ยว
เออไทยบาป
<laughs> ไถ่บาปไถ่บาปเจ้า
ไทยบาปไทยบาป
เออ
ให้เรียกก่อนนึงเป็นคลิป
แม่นบ่
เอ้ยมันแม่นมาเลยผมกำลังทวนเดี๋ยวนี้ปลา
เงินบู
ทวนก็เอาตัว
เอาแท้ครับ
ผมผมกำลังทวนบัด
กำลังทวนก่อนล่ำครับหมอลำประดิษฐ์
อันอัน โดนๆสิมีงานบ่คือบ้านคือเมียงเพิ่น
อืมบู เอามาเกี่ยวเราอืม
บ่เกี่ยวกันดอกเอาโลดมัน
จังว่า
ลง
เป็นหน้าที่
นั่นล่ะ
ดูดูคนเห็นกะเขามาจ้างเท่านั้นแหละอืม
เจ้าของ เออ
โอ้ย
ถ้าถ้าออกไปคนได้ยินบ่อย
อืม
คือเปิดวิทยุแล้วคุณหมอค้านน่ะ
อืม
เขาเปิดเมื่อละหลายรอบคือเขาออกดูเนี่ยเขาก็ได้ยินเขาคือกัน
อ่า อ่า แม่น
เออประดิษฐ์ประดิษฐ์ซื้อมือซื้อมือเขายังคือประจำซื้อเขาเอา
อืม อืมก็เขาบ่ค่อยพูด <laughs> เออ
อันนี้อันนี้เออพอเขาบ่ได้โพสต์นี่ ลองลองอัดไปซื้อมือดู
เออล่ำก่อนละหน่อยก่อนละหน่อยลงซุมื้อ
เออ เออเมื่อละหน่อยดูเขาจักซื้อดู
อ้าว อ่า
เขาพูดจากรถ
ดิ
บนสวนยืมเงิน
เออ เออ
แต่ว่าบ่ใส่จักเที่ย
เออ
เลยมาเป่าแช่นใส่
เออ
เออ
เออเอาเอา
ให้มันลุยกัน
ทุทุทุเทียมมาซื้อบักขามเพิ่นดิ บักขามต้นซื้อบักขายบักขายมันแล้ว
โอ้เลย
เออ
เหลือแต่ต้นนี้ให้
ปรับกัน
มือ
ซะหัวหน้า
เออ
ต้นนี้ว่าเอาหลาย
ห้าร้อย
เออสามร้อยบ่เอาดอกเอาห้าเอาห้า
เอ้ย เอาเอาสามจ้ะ
เออ
สามมันต้นนี้
สามตัน สามตันสีนะ
ฮะ
ต้นนี้มันขึ้น
ท่านเลย
โอ
ห้ามให้คนเอาเด้อ
้
ปีปีนั้นจะซื้อยก ประโยชน์ปีนี้
สามร้อย
ยก
ตัวน่ะ
นายกใหม่แล้วมันแพง
เออ เออ
ห้าร้อย
ว่าแต่
เอาสี่ซะ
สินะ
มันหน่วยห่างนะ
เออสี่กับสี่
สี่เนาะ
โอ
สี่กับสี่
้ว่าต่อ
สี่เนาะ
เออ
เออ
เอาโอเคสี่ร้อย
เออ
เออ เอามันนี่จวดจัด
มาเสียเปรียบเท่าไหร่
มัดจำเป่าแช่นกันนะ
เออ เอารายงานตัวน้ำเด้อ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ก็คือเคหสถานของผู้ขาประดิษฐ์น้อยของสามจูม
อืม
พอดี บุญสวนการหมอแค้นสวนมันมาเยี่ยมมายามกันเลยอ่าเสี่ยวใส่จักก่อนหนึ่งสั้นๆเนาะพี่น้อง
เรามาเจอบักขาม
อืม <laughs>
เออ
โอ้เรามาซื้อบักขามทุกปียามนี้เราสิมาซื้อบักขาม
เออ เออ
อืม
เออ
บัดมาแล้วเราสิมาจำบักขาม
บัดมามาจะซื้อบ่ได้ อันเทียนนี่ที่มาจำ
อืม
เออ
อ่ะ
บ่มีเงินมาจำแล้วเสียงแค้น
ลงทุน
อืม
เชาะ
ลงทุนหลายเนาะ
โอ้ยลงทุนลงทุนล่ม
นี่
ฟังเสียงแค่นานหาว เป่าเป็นเสียงยาวยาวโบราณเอิ้นว่าลาย ลอง เสียงงองงองแค้นลองเจ้าผู้สาวโอ้ โอ้ใส่แค้น แดนไทยเอ่ย โอ้ยน้อ โอ้ย ละนาม
ว่า
เอาละจังสันเด้อนางเด้อแล้วว่าทุกคืนแสละวันคันนี่จิตของอ้ายมันมักป้าแกนหน่อยละน้ำนางเจ้าคนอื่นทนทุกข์ให้สะอื้นนอนดีอยู่ผู้เดียวแสนสิมาวันเจียวเจ้าล้วนล้านเจ้าล้านสองปองหาตั้งสิได้เจ้าปะนางน้องไปกอมสองทุกแต่เน่าในห้องลายเดือนเดือนอยู่หาผู้มาปากเบาน้ำอายหากบ่มีมันเป็นจังสี่เส้นเทนอตั้งใดเห็นสีไปสามาแล้วแถวเท้า แถวเท้า
โอ้ยนะ
อืม
แถวเท้า เท้าลงเสลมซ้อมเมืองลมในท้องกายาเอ้ยนับมืออ่อนเมื่อสินอนแล้วนางไงก แกงปิ่นดอกปิ่นหงายหลายผู้มาตามอ้ายสะตัวเทียขันสันล่างคนมือบีบกัน เอาน้ำดอกเป่าปิวล่างคนเลี้ยวไปเอิ้นเอาหมอยาเข้ามาใส่ว่าพี่ไข่มากไม่โอ้ยชิงอายหลดบ่เอ้ยเลยตามเลยสิเป็นไห้ลัวเลียละเมอปากอยากเดนอ อยากกอบความมักน้องสมองอายหลดงวมเงาลาขันบ่มักลาดังเอ้ยขันบ่มักเจ้าก็ไปจนเศร้า ขันบ่เอา ก็อย่ามาสนางแต่ปีไม่สังสิไปหมอเด็ดน้อย นี่
โอ้ยปีใหม่มันคือมวนตายมันแต่เนาะหมอลำประดิษฐ์มันคือเสียงดีจากหัวหน้า
<laughs> แค้นแค้นแล้ว
แล้วแค้นแล้วว่าเราสิให้ท่านะ
<laughs>
เสียงลำเราสะอื้นหลายเราสิให้ คอยกะสิให้น้ำเล่า
เออ
ลำบ่ได้มันสิให้แล้วคนมันแค้นคลิปนี้สวัสดีเด้อขอขับพี่ตับ
อ๋อมาลาพี่ลาน้องก่อน
เออลาพี่ลาน้องสักกัน
มาลา แค้นจะได้มาแค้นอยู่
โอ้คอยกะแค้นคือกันคอยแค้นล้ม
เออ
ครับคงสิเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอา
เออครับ
เออ
เครื่องเดียวคันเอาเมดมันสิให้ก่อน
อืมอืม อืม
แม่น
มัน
อืม
เพราะว่า
ล่ำไปเท่านั้นคิดฮอดผู้สาวเก่านี่
ไอ้มันเปลี่ยนใจเลย
อืมเอาฝากพี่น้องกันนะมีการมีงาน
เหลือใจ
ครับการพิการมีงานก็ติดต่อได้เลยครับที่บ้านหลาดนาเพียงตำบล
อยากติด
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
สวัสดี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บัลลัดน้ำเพียง
อืม
เอ่อ
เบอร์โทร
เอ่อเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดหกสี่สี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งสามครับผมขอบคุณครับ
อืม
ครับสวัสดีครับอืม
อืม ครับ
อืมอืม